พี่เป็นไรไหมครับ เอาเฮ้ยพี่เป็นไร
ข้อเท้าพลิกโอ้ย
โอ้ยข้อเท้าพลิก
อ่า
จ้าโอเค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 เดี๋ยว ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ยืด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 ขาตรงยืดขาตรง
โอเคโอเค
กินพี่ไม่ธรรมดา
แต่มึงรู้ไหมว่าไอ้เหี้ยมันบังคับมันขึ้นซ้าย
ก็นี่คืออาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกนะครับหรือว่าการบาดเจ็บแบบ inversion นะครับคือการพลิก พลิกข้อเท้าเอ่อเอาใหม่ นะครับนี่ก็คืออาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกนะฮะหรือที่เรียกว่า inversion นะครับคือการข้อเท้าเนี่ยพลิกเข้าด้านในนั่นเองนะครับซึ่งเราจะมีการปฐมพยาบาลด้วยครับด้วยการใช้หลัก R I C E นะครับหรือ RICE นั่นเองนะครับโดยวิธีการแรกนะฮะนั่นคือตัว R rest หรือการพักนั่นเองครับเราจะต้องให้นักกีฬาของเราเนี่ยเมื่อเกิดอาการบาดเจ็บเนี่ย พักนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำอีกนะครับ ต่อมานะครับนั่นคือตัว I นะครับ ตัว I เนี่ยนะครับนั่นก็คือ ice คือการใช้ความเย็นนะครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บหรือลดอาการอักเสบอักเสบนะครับโดยอุปกรณ์ของเรานะครับจะเป็น gel pack ice pack หรือว่าการใช้น้ำแข็งก็ได้ครับขออุปกรณ์หน่อยครับ นี่นะ <laughs> อุปกรณ์หน่อยครับ นี่นะอุปกรณ์ของเราก็สามัญชนบ้านทั่วไปนะฮะโดย อย่างแรกนะครับเราจะให้นักกีฬาเนี่ยถอดถุงเท้าออกก่อนนะ เออกลิ่นถุงเท้าก็ใช้ย่อยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราได้น้ำแข็งมาแล้วหรือพวก gel pack ice pack ก็ได้นะครับเอาตามที่หาได้นะฮะก็ซึ่งที่ผมหามาได้วันนี้ก็คือเป็นการเอาน้ำแข็งเนี่ยมาใส่ซิปล็อกนั่นเองครับโดยอย่างแรกนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับให้ตั้งขาให้ยกสูงขึ้นนะฮะเพื่อที่ไม่ให้ เลือดเนี่ยลงไปเลี้ยงส่วนที่เจ็บนะครับต่อมานะครับให้เรา กดข้อเท้าขึ้นกระดกนิดนึงนะฮะแล้วก็ เอาตัวน้ำแข็งเนี่ยประคบลงไปในส่วนที่เจ็บซึ่งส่วนที่เจ็บก็คือ inversion นั่นเองนะครับคือการข้อเท้าเนี่ยพลิกเข้าด้านในคือการพลิกแบบนี้เจ็บมากไหมโอเคโอเคโอเคนะครับเอา น้ำแข็งเนี่ยประคบ ไปตรงที่ ที่เขาเจ็บเลยครับนี่นะฮะส่วนที่ข้อเท้านะครับต่อมานะครับอุปกรณ์ต่อไปนะฮะเราจะต้องใช้ ผ้ายืดหรือตัวรัดนะครับนั่นก็คือหลักต่อไปนั่นก็คือตัว C นะครับหรือ compression นั่นเองนะครับเพื่อสร้างแรงกดนะครับเพื่อให้ความเย็นเนี่ยเข้าถึงส่วนที่เจ็บมากขึ้นขออุปกรณ์หน่อยครับ อ่าอันอันนี้แผ่นซีลครับ ผ้ายืดครับผ้ายืด โอ้
ผ้ายืดหายครับ
ผ้ายืด โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวตั้งไว้ก่อน <laughs> ต่อมานะครับการใช้ผ้ายืดเนี่ยเราจะต้องพันให้ อา อาการพลิกของข้อเท้าเนี่ยย้อนกลับนั่นเองนะถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับโดยการ เอาน้ำแข็งเนี่ยนะครับ ประคบไว้ส่วนที่เขาเจ็บนะฮะ แล้วก็ ให้หาจุดรัดหรือจุดยึดของข้อเท้าก่อนนะครับ ให้สูงกว่าตัวน้ำแข็งฮะพันสักประมาณรอบนึงนะครับ โอเค นี่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ อ่ะผมหมุนผิดด้านนะฮะ หมุนผิดด้าน โอเคหาจุดยึดก่อน อ่ะโอเคครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยหมุนทวนด้านที่เจ็บนะครับด้านที่เจ็บก็คือการพลิกเข้าด้านในนั่นเองนะครับให้เราใช้ผ้ายืดเนี่ยหมุนทวนออกนะครับเพื่อให้ข้อเท้าเนี่ยกลับเข้าสู่สภาพเดิมนะเพื่อล็อกข้อเท้าไว้นะครับโอเค แล้วก็ทำเป็นตัว X เลยครับพันเป็นตัว X ไปเลย โอเคนะครับหลังจากนั้นนะผ้ายืดมันจะมีตัวเขี้ยวที่เอาไว้ล็อกนะครับซึ่งตัวเขี้ยวล็อกผมหายนะโดยอุปกรณ์ต่อไปถ้าตัวเขี้ยวที่เอาไว้ล็อกไม่มีนะครับอุปกรณ์ต่อไปเราจะใช้แผ่นซีลนั่นเองครับ นี่ฮะแผ่นซีล ซึ่งแผ่นซีลเนี่ยจะช่วยให้เก็บความเย็นช่วยช่วยนะช่วยให้เก็บความเย็นได้เยอะเลยนะครับอ่าขอช่วยนักกีฬาจับผ้ายืดนะโอเคขอบคุณครับ การพันแผ่นซีลเนี่ย พันเหมือนกันเลยครับคือพันทวน นะพันทวนเหมือนกันเลย โอเคปล่อยเลยครับ อ่ะแล้วก็ยกขาสักเล็กน้อยนะฮะ พันทวนไปเหมือนกันครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยหมุนเพื่อให้มันมีการยึดที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็แกะออกได้เลยครับแผ่นซีลนี้มันจะยึดเองเลยครับเราไม่ต้องใช้เทปแปะอะไรนะและนี่ก็คือการใช้หลักปฐมพยาบาล R I C E นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเวลาที่นักกีฬาบาดเจ็บแบบเนี้ยให้เราเนี่ยยกเท้าไว้สูงนะครับนั่นคือตัว E นะครับหรือ elevation นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนที่เจ็บนะฮะมันจะทำให้อักเสบขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเรา ประคบน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำอยู่แบบเนี้ยประมาณสัก สามถึงสี่ วันหรืออ่าอย่างน้อยก็สองวันนะครับเพื่อดูอาการถ้ามีอาการบาดเจ็บมากขึ้นนะก็ต้องควรไปหาหมอนะครับเพื่อดูว่า มีกล้ามเนื้อฉีกขาดหรือเปล่าเอ็นเอ็นที่ยึดกับข้อเท้าเนี่ยมันขาดหรือเปล่าหรือฉีกหรือเปล่านั่นเองนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้ไปแบบไวๆแล้วนะฮะแล้วก็เข้าใจง่ายๆตามภาษาบ้านๆนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอเคจบแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย